สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปฝนตกในเมืองศรีสะเกษเมื่อเช้านี้เองนะครับ ประมาณ6โมงกว่าๆนะครับโดยทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับ ที่บ้านพักนะครับได้บันทึกภาพในตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษมาฝากนะครับ ฝนตกอย่างหนักแล้วก็มีลมนะครับนี่กิ่งไม้หักเลยครับนี่ นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศฝนตกในเมืองศรีสะเกษด้วยกันนะครับ กับบรรยากาศ เช้าของวัน เสาร์ที่ 13 กันยายน 2568 นะครับ เรียกว่าตกทางศรีสะเกษก่อนแล้วค่อยไหลมาทางอุทุมพรบ้านผมนะครับ เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านะครับทีมงานเราได้ส่งคลิปมาให้นะครับ
สภาพถนนนะคะ แถวแถว จวนผู้ว่าค่ะ เช้านี้ศรีสะเกษฝนตกหนักนะคะตอนนี้ไฟดับค่ะ เส้นนี้เป็นเส้นถนนศรีวิเศษนะคะตอน6 โมงกว่าค่ะ เกือบ7 โมงแล้ว น้ำรอระบาย สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินแวะมาตลาดค่ะก่อนที่จะกลับบ้านตอนเช้าเช้าวันนี้ฝนตกนะคะ ตกหนักเลย เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางที่จะไป ทางธนาคารนะคะ เป็นถนนขุขันธ์ค่ะ ด้านนี้เป็นตลาดสดเทศบาลนะคะ ทางนี้ก็จะไปสถานีรถไฟนะคะ เป็น
ตรงนี้ถนน 226 ข้ามสะพานขาวนะครับ ข้างล่างเราคือห้วยสำราญนะครับ ปีนี้น้ำยังไม่เยอะนะครับ กับการเดินทางแล้วก็บรรยากาศในเมืองศรีสะเกษของวันนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่าการเดินทางครั้งต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ